นี่คือจิ๊กซอว์ตัวสำคัญและที่ผมมองว่าเป็นตัวผู้เล่นที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงแดนกลางฮะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคลิกเหลือเกินนะเวลาลงสนามเล่นกับโกรันคาซิสเล่นกับธีราทร หนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยบวกถ้วยได้ก็คือคนนี้แหละครับปีเตอร์ซูส สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จอสตอรี่ครับทุกเรื่องราวมีเรื่องเล่านะครับวันนี้ผมก็กลับมาเล่าเรื่องราวฟุตบอลไทยให้ท่านได้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือหนึ่งในหมากสำคัญเป็นจิ๊กซอว์ตัวสำคัญที่ในช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยที่ไม่ได้นับเรื่องของศึกฟุตบอลไทยลีกที่บุรีรัมย์เนี่ยเป็นแชมป์ไปแล้วโดยที่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้ถูกส่งชื่อในศึกฟุตบอลลีกนะฮะศึกฟุตบอลไทยลีกไม่ได้มีชื่อของเขาแต่ว่าถ้วยอื่นๆที่เหลือเนี่ยมีชื่อของเขาแล้วก็เขาได้ลงสนามไปในฟุตบอลถ้วยเนี่ยครบทุกถ้วยแล้วซึ่งนี่แหละนี่คือจิ๊กซอว์ตัวสำคัญและที่ผมมองว่าเป็นตัวผู้เล่นที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงแดนกลางฮะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคนที่ผมจะพูดถึงในวันนี้คือปีเตอร์ซูสครับปีเตอร์ซูสเนี่ยเป็นนักเตะที่เล่นนะครับอยู่ในยุโรปมาอย่างยาวนานแล้วก็เคยมีประสบการณ์เล่นอยู่ในเอเชียแล้วก็ติดทีมชาติในยุโรปมาแล้วนะครับสำหรับปีเตอร์ซูสนะครับก็เกิดที่เวลส์ประเทศออสเตรียนะครับในวันที่ เก้า มิถุนายน หนึ่งเก้าเก้าสาม นะครับตอนนี้ก็กำลังจะมีอายุครบ สามสิบสอง ปีในเดือนมิถุนายนที่กำลังจะมาถึงเนี่ยแหละฮะเป็นนักเตะตำแหน่งกองกลางโดยธรรมชาตินะฮะแล้วก็เป็นเท้าซ้ายโอ้โหเท้าซ้ายนี่ตะขอมากในเกมที่เจอกับ บี จี ล่าสุดเนี่ยผมได้ไปดูเนี่ยก็เป็นกองกลางที่เหนียวแน่นนะฮะครองบอลแน่นเป็น box to box ที่มีพลังงานค่อนข้างสูงประสบการณ์ค่อนข้างสูงนะฮะเอ่อนัดที่เป็นช้าง เอฟ เอ คัพที่ราชบุรี บี จี เนี่ยส่งกองกลางแบบตัวแบบเป้งๆลงมาเพื่อที่จะสู้กับกองกลางของบุรีรัมย์นะครับก็มีทั้งกฤษดากาแมนนี่ก็เป็นระดับทีมชาติเนาะสารัชอยู่เย็นนี่ก็ระดับตำนานทีมชาติไปแล้วนะครับเคยไปเล่นในญี่ปุ่นรวมถึงนักเตะญี่ปุ่นนะครับกากุโตะนอสึดะอีกหนึ่งรายนะฮะจริงๆแล้วกองกลาง บี จี ก็น่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงกับกองกลางบุรีรัมย์ได้นะปีเตอร์ซูสธีรทรรวมไปถึงทางด้านของโกรันคาซิสแต่พอลงสนามไปฮะกลายเป็นว่านักเตะที่อยู่ในตำแหน่งกองกลางโดยเฉพาะสามตัวเนี้ยพอลงไปเล่นแล้วเนี่ยมัน smooth นะฮะแล้วก็ช่วยทั้งเกมรับเกมรุกนะฮะแล้วก็ช่วย holding บอลรวมไปถึงมันจะมีจังหวะที่ทางด้านของกองหลังที่เล่นกองกลางมาโดยตลอดอย่างทางด้านของเคนเนตดูเกิลเนี่ยก็ขึ้นมาช่วยจับจ่ายบอลในตรงกลางมันทำให้สี่ตัวเนี้ยสามารถที่จะเอาชนะจุดยุทธศาสตร์ตรงกลางของเกมในวันนั้นได้ส่วนทางด้านของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดเนี่ยแม้ว่าจะใส่สามกองกลางที่เรียกว่าเทพก็เทพแล้วนะกลับกลายเป็นว่าก็ยังสู้สามกองกลางบวกหนึ่งกองหลังที่ขึ้นมาเล่นกองกลางอย่างดูเกิลอีกหนึ่งรายไม่ได้แล้วก็นักเตะที่ผมว่าเล่นได้ดีที่สุดคนหนึ่งเลยก็คือปีเตอร์ซูสเนี่ยนะฮะจุดเริ่มต้นของการเล่นฟุตบอลอาชีพของปีเตอร์ซูสนะครับก็ได้รับการเซ็นสัญญากับราปิดเวียนนาทีมดังในประเทศออสเตรียเนี่ยแหละครับในประเทศที่ตัวเองเกิดนะครับแล้วก็เป็นทีมดังเลยราปิดเวียนนานะครับแต่ว่า ช่วงแรกๆเนี่ยเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ต้องถูกส่งนะครับไปเล่นกับทีมเล็กนะฮะที่เป็นลาปิดเวียนนาทูนะครับแล้วก็ลงไปเล่นในลีกล่างก่อนนะฮะสามสิบเก้า นัดกับราปิดเวียนนาทูเนี่ยหรือว่าราปิดเวียนนาสองเนี่ยยิงไป สิบเอ็ด ประตูกับอีกสามแอสซิสต์นะครับแล้วก็เล่นอยู่ในลีกออสเตรียประมาณ เก้า ฤดูกาลนะฮะตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ที่อยู่กับราปิดเวียนนานะครับเมื่อประมาณสัก สิบห้า ปีที่แล้วราวๆอายุประมาณ สิบเจ็ด ปีเริ่มได้เล่นฟุตบอลอาชีพนะสำหรับห้องเครื่องรายนี้และหลังจากนั้นก็ไปอยู่กับ เอส เค ยู Amstetten นะฮะแล้วก็ เอส วี Grödig ที เอส วี Hartberg นะครับเอ่อแล้วก็มี Wolfsberg Admira Wacker นะครับแล้วก็ เอส ฟาว Ried นะครับแล้วก็มี Sturm Graz นะครับลงสนามในลีกเนี่ยตั้งแต่ลีกท้องถิ่นจนไปถึงลีกสูงสุดในประเทศนะครับรวมถึงฟุตบอลทั่วยุโรปสำหรับปีเตอร์ซูสนะครับรวมทั้งหมดเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า นัดยิงไป สามสิบเก้า ประตูแล้วก็ สามสิบเก้า แอสซิสต์อันนี้คือสถิติโดยรวมกับทีมในออสเตรียนะครับเล่นไปทั้งหมดประมาณ เก้า ฤดูกาลจนถึงอายุประมาณสัก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ครับโดยในช่วง เก้า ฤดูกาลนี้ในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันสิบแปด เนี่ยปีเตอร์ซูสนะครับก็สามารถคว้านักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีแล้วก็แชมป์ออสเตรียครับกับทางด้านของสตวมกราซได้ด้วยซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในทีมใหญ่ของลีกออสเตรียนะครับที่ได้เล่นในศึกฟุตบอลยุโรปไม่ว่าจะเป็นถ้วยใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือว่ายูโรป้าอยู่แล้วนะครับนี่ถือว่าเป็นหนึ่งในทีมใหญ่ที่มีประสบการณ์ในระดับโชคโชนเลยแหละในฟุตบอลยุโรปนะครับและในปี สองพันสิบแปด นี้เองนะฮะปีเตอร์ซูสก็ได้ถูกเรียกติดทีมชาติออสเตรียชุดใหญ่นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึงปี สองพันยี่สิบ โดยออสเตรียชุดใหญ่เนี่ยเขาลงสนามไปทั้งหมด สิบเอ็ด เกมนะครับทำไปทั้งหมด สี่ แอสซิสต์นะเดี๋ยวไปดูสถิติของออสเตรียชุดใหญ่นะครับออสเตรียชุดใหญ่ สองพันสิบแปด เนี่ยส่วนใหญ่นะครับเขาก็เล่นในเกม friendly match นะครับหรือว่าเป็นเกมอุ่นเครื่องก็มีเกมแพ้บราซิล ศูนย์สาม นะฮะมีเกมเอาชนะสวีเดน สองศูนย์ นะครับมีเกมชนะรัสเซีย หนึ่งศูนย์ บุกไปเอาชนะลักเซมเบิร์ก สี่ศูนย์ แล้วก็มีเกมชนะเยอรมันด้วย สองประตูต่อหนึ่งนะครับ friendly match มีแพ้นัดเดียวคือแพ้ให้กับบราซิลนะฮะ ศูนย์สาม ที่เหลือชนะทั้งสวีเดนรัสเซียลักเซมเบิร์กแล้วก็เยอรมนีแล้วก็มีหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เล่นในทีมชาติออสเตรียนะครับนอกเหนือจากปี สองพันสิบแปด ที่ไล่ไป ห้า แมตช์เนี่ยก็มีเกมอื่นๆนะฮะที่เป็นเกมระดับนานาชาตินะครับที่มากกว่า friendly match นะครับทั้ง Nations League นะครับปี สองพันสิบแปด สองพันสิบเก้า เนี่ยปีเตอร์ซูสนะครับก็ได้เล่นไปอีก สี่ แมตช์นะฮะโดยมีเกมที่บุกไปเอาชนะไอร์แลนด์เหนือ สองหนึ่ง นะครับเสมอกับบอสเนียเฮอร์เซโกวีนา ศูนย์ประตูต่อศูนย์แล้วก็เอาชนะไอร์แลนด์เหนือในบ้านนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็บุกไปแพ้ให้กับบอสเนียศูนย์ประตูต่อหนึ่งก็คือเล่นทั้งเกมเหย้าเกมเยือนนะครับในการเจอกับไอร์แลนด์เหนือรวมไปถึงทางด้านของบอสเนียเฮอร์เซโกวีนานะฮะแล้วก็มีเกมอื่นๆด้วยโดยปีเตอร์ชูสเนี่ยได้เล่นกับทีมชาติเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึงปี สองพันยี่สิบ โดยประมาณนะครับโดยหลังจากปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมานะครับเจ้าตัวเนี่ยก็ได้ย้ายไปอยู่กับทีมสโมสรในเบลเยียมนะครับอย่างอันเดอร์เลชโดยปีเตอร์ซูสนะครับก็ไปย้ายในปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า เนี่ยค้าแข้งอยู่กับอันเดอร์เลชเนี่ยสี่ฤดูกาลลงไปทั้งหมด สี่สิบ เกมนะครับทำไปทั้งหมด ห้า แอสซิสต์โดยระหว่างอยู่กับอันเดอร์เลชเนี่ยก็มีการถูกปล่อยยืมตัวไปอยู่กับลีกสูงสุดในประเทศตุรกีด้วยนะครับอย่างกาสเทฟนะฮะยิงไป สี่ ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์แล้วก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่ไปอยู่กับสโมสรอิสตันบูลบาซักเซฮีนะครับที่อยู่ในลีกตุรกีด้วยแต่ว่าก็ไม่ค่อยได้โอกาสลงสนามเท่าไหร่แล้วก็มีช่วงหลังจากนั้นนะฮะก็ไปอยู่กับโมวิดี้ในลีกฮังการีนะฮะสิบสี่ เกมยิงไป สาม ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นี่เป็นช่วงหลังจากที่ย้ายมาอยู่ในเบลเยียมกับอันเดอร์เลชซึ่งถือว่าเป็นทีมใหญ่นะครับแล้วก็โอกาสการลงสนามก็อาจจะไม่ได้เยอะมากและถูกปล่อยยืมตัวไปก็มีทั้งลีกตุรกีมีทั้งลีกฮังการีนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นทีมใหญ่ในลีกตุรกีแล้วก็ลีกฮังการีที่เป็นทีมระดับลีกสูงสุดแล้วก็มีเกมในการลงสนามแล้วก็มีทั้งประตูแล้วก็มีทั้งแอสซิสต์นั่นหมายถึงว่านี่คือหนึ่งในนักเตะที่ถือว่ามีประสบการณ์อย่างโชกโชนนะครับในลีกระดับ บี บวกและกันของยุโรปนะฮะสำหรับทางด้านของปีเตอร์ซูสแต่หลังจากนั้นครับในปี สองพันยี่สิบสอง หรือเมื่อประมาณสัก สาม ปีที่แล้วเนี่ยวัยก็ใกล้ที่จะแตะหลักเลข สาม แล้วเนี่ยปีเตอร์ซูสนะครับก็มีการย้ายตัวนะฮะมาอยู่ในลีกเอเชียนะครับนั่นก็คือลีกจีนนั่นเองนะฮะกับสโมสรฉางชุนย่าไถ่นะครับสโมสรนี้ก็อยู่ในลีกจีนนะก็ได้กองกลางรายนี้ไปร่วมทัพนะฮะลงสนามกับฉางชุนเนี่ยทั้งหมด หกสิบสอง เกมนะฮะสัญญาทั้งหมด สาม ปียิงไป สิบสอง ประตูกับอีก ยี่สิบ แอสซิสต์พอลดระดับลงมาจากลีกยุโรปมาเล่นในลีกจีนเนี่ยกลายเป็นว่าจำนวนประตูจำนวนแอสซิสต์เนี่ยบวกกันเนี่ยมีการมีส่วนร่วมกับประตูเลยนะยิงไป สิบสอง แล้วก็แอสซิสต์ยี่สิบนะครับจากทั้งหมด หกสิบสอง เกมหมายถึงว่าขี้หมูขี้หมาเนี่ยต้องมีละสองเกมคุณต้องมีส่วนร่วมกับกับประตูและหนึ่งประตูแต่ทั้งที่จริงๆแล้วมองภาพรวมของตำแหน่งเนี่ยเป็นกองกลางตัวรับด้วยซ้ำไปอันนี้คือผลงานกับลีกจีนนะฮะและใน สาม ฤดูกาลพอจบปุ๊บ สองพันยี่สิบสอง อย่างที่ผมบอกไปไปอยู่กับลีกจีน สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ พอจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นะฮะในลีกจีนปุ๊บก็ได้ย้ายมาครับได้ย้ายมาในปีนี้แหละต้นปีที่ผ่านมาในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับมาอยู่กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดตัวกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะฮะสวมเสื้อหมายเลข สี่สิบสี่ เปิดตัวกับคุณเนวินชิดชอบเมื่อต้นปีนะครับแล้วก็ยังไม่ได้โอกาสที่จะส่งชื่อลงสนามในศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นแชมป์แล้วนะครับโดยทางด้านของนักเตะต่างชาติที่เข้ามาใหม่ในช่วงเลกที่สองเนี่ยอย่างโกลันคาซิสที่เป็นอดีตนักเตะที่เคยอยู่กับบุรีรัมย์เนี่ยก็ได้ส่งชื่อลงสนามในศึกรีโว่ไทยลีกนะฮะส่วนปีเตอร์ซูสเนี่ยไม่ได้ส่งนะครับแต่ว่าเจ้าตัวในถ้วยอื่นๆทั้งหมดได้ส่งชื่อลงสนามและได้ลงสนามไปแล้วนะฮะก็มีเกมที่บุกไปเอาชนะยะโฮ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ แล้วก็เล่นในบ้านเสมอยะโฮ ศูนย์ศูนย์ นะครับนี่ก็เป็นนัดรอบน็อกเอาท์ก่อนที่จะได้เข้าไปสู่ final round นะแล้วก็มีเกมสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับที่ตัดสินว่าจะได้เข้ารอบน็อกเอาท์หรือเปล่าก็สามารถเอาชนะทางด้านของอุนซานสองประตูต่อหนึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในเกมสำคัญของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถไปได้ถึงรอบ final round ที่ซาอุดิอาระเบียนะครับสำหรับเกมชนะอุนซานสองประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็นี่คือหนึ่งในกองกลางที่ผมว่ามีโอกาสสูงมากๆที่จะได้ไปต่อกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและก็มีโอกาสสูงนะครับที่จะคว้าความสำเร็จที่เหลือนะครับด้วยการบวกถ้วยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะบวกถ้วยเพิ่มไปอีกกี่ใบนะฮะหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่จะทำให้พวกเขาเนี่ยบวกถ้วยได้นะครับนอกเหนือจากรีโว่ไทยลีกที่คว้าไปแล้วก็คือคนนี้แหละครับปีเตอร์ซูสนะครับที่ผมว่าคลิกเหลือเกินนะเวลาลงสนามเล่นกับโกรันคาซิสเล่นกับธีรทรแล้วก็เล่นกับเคนเนตดูกอลที่เดินที่เคลื่อนบอลขึ้นมาหรือแม้แต่พิธิวัฒน์อะไรพวกนี้เนียนตาจริงๆฮะสำหรับปีเตอร์ซูสนะครับและนี่คือเรื่องราวของปีเตอร์ซูสนะครับนักเตะจากออสเตรียที่กำลังเขย่าแดนกลางในประเทศไทยในไทยลีกนะครับอ่ะนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากทุกท่านให้ได้ฟังกันในวันนี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องจอนด้วยนะครับและพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ